ชมธรรมชาติล้วนๆนะคะ วันนี้ฝนกำลังลิ้นค่ะพี่น้อง ฝนกำลังลิ้นเป็นแต่มีฮวกเด้อพี่น้องเป็นตามาส่อนเด้ ไม่ได้เอาวิ่งมานำเว้ย มาส่อนฮวกข้างทางค่ะพี่น้อง ไม่รู้นี่ ท้องไร่ท้องนานะคะ บ้านนอก จะมีฮวกเนาะ ห้อยคนมาส่อนฮวกด้วยนี่
นี่มาคุยผมว่า
ไม่รู้แล้วว่าได้ลงไปเบิ่ง อันนี้บ้านนอกบ้านในเด้อพี่น้องบ้านนอกบ้านในนะคะ
พอเป็น
ฝนกับกำลังลิ้นค่ะ บรรยากาศนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ฟ้าครึ้มๆ ฝนจะตก เมื่อกี้แดดฮ้อนว่าซั่นวันนี้ฝนสิตกอีกแล้ว บ้านนอกบ้านในค่ะพี่น้อง กินขี้ตมค่ะพี่น้องคือจะมีฮวกให้กินตมกินน้ำกินน้ำผสมน้ำตมไหม นี่น้ำเต็มเลยค่ะ ส่อนฮวกนะ ไม่รู้จักฮวกเหรอ
ส่อนฮวก
ส่อนฮวกกับส่อน